เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมนะวันนี้ผมแจกแอปทำหน้าจอแล้วนะถามว่าตอนแรกเนี่ยขับรถแห่นะตอนแรกขับรถแห่แต่ตอนนี้มาแก้ไขนะเปลี่ยนเป็นแจกแอปทำหน้าจอนะเพราะว่าผมมาดูลิงก์นะปรากฏว่ามาเจอไอ้นี้นะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นผมก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าแจกแอปทำหน้าจอเฉยนะนะสำหรับใครที่อยากใช้แอปทำหน้าจอก็คือแอปนี้นะนี่นะแอปนี้เลยนะ นี่ก็คือลิงก์นี้เลยนะคุณก็แค่กดไปที่ลิงก์นะ เนี่ยกดไปที่ลิงก์ครับ เนี่ยพอมันรอมาหน้านี้ก็ อันถ้าเกิดคนดาวน์โหลดไว้แล้วมันก็ดาวน์โหลดไว้เลยนะอย่างเช่นผมจะทำคลิปอะไรผมก็ อยู่ในนี้หมดนะเห็นไหม จะอยู่ในนี้หมดเลยอย่าง ที่ผมแจก skin เสียพิษไปแต่ว่าลิงก์เสียนะพอดีลิงก์เสียนะอย่างผมแจก mod หัวลากคันนี้นะอย่างผมแจก mod ลงปุ๋ยนะ นะนี่ อย่างต่ายน้อยหันษาอย่างไมค์ครับนะ อย่างไมค์ครับอย่างต่ายน้อยหันษานะ หรืออย่างนี้ หรือพวกเกมรถแข่งนะหรือพวกเกมรถแข่งนะหรืออิซูซุชีก้าที่ผมไปถ่ายมานะ นี่ หรืออิซูซุที่ผมรีวิวนะ หรือจะเป็นอิซูซุที่รีวิวนะ นี่ก็จะอยู่ในนี้หมดก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าจะลาแบบนี้ก็ไม่ได้ นะครับอันนี้เราก็สามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะ นะครับเราก็สามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะ อย่างภาพอันนี้นะผมก็นี่นะแต่ผมจะปรับประมาณนี้ผมก็ปรับมันได้นะอยากให้มันยาวขึ้นมาก็ยาวนะ เดี๋ยวประมาณนี้พอนะ เพิ่มสติกเกอร์นะอย่างเช่นผมจะเอาสติกเกอร์อะไรเดียว นี่อย่างนี้นะผมก็วางไปเลยตรงนี้นะ นี่นะ ผมก็วางไว้ไปไปเลยนะใกล้ๆลูกพะล่วงนะ เรียบร้อยนะแล้วคุณก็กดอีกทีนะพอมาหน้านี้ให้กดอันนี้นะ เอาไม่ต้องดีกว่านะไม่ต้องนะไม่ต้องวาดนะ นี่คุณจะทำภาพเบลอนะ อย่างคุณจะลบคุณก็ลบเลยนะ นี่มันจะมันนี่ครับ เลยฮะ นี่นะคุณอยากทำภาพคุณก็ทำภาพได้เลยนะ อืม เอานี้อีกนะนี่นะผมก็วางไว้บนนี้แล้วกันผมตรงนี้แล้วกันเนี่ย นี่นะ นะคุณก็แค่เลือกกดที่จะวางตรงไหนนะอย่างผมอยากเข้าไปไว้ อยากผมอยากไว้ไปไว้ตรงไหนวะ ไปไว้ใน ดังอย่างเช่นนะ อย่างนะ อย่างผมจะเอาอันนี้นะ อะไรนะ อย่างผมจะเอาไปไว้ในแอปนี้นะผมก็กดเข้าไปในแอปนี้ นี่นะแล้วก็กดโอเคไปเลยนะเห็นไหมมันก็จะมีอยู่เห็นไหมครับนี่ก็จะมีอยู่นะ หรือ นี่นะหรือแอปตัดนะตัดต่อหน้าจอนะแอปนี้นะ แอปตัดต่อหน้าจอนะ ก็จะมาคู่กับแอปนั้นนะ คือเป็นคนทำแอปเนี่ยเป็นคนเดียวคือแอปสองอันนี้ นี่นะก็เป็นการทำแบบ การตัดต่อนะเวลาทำคลิปนะอันนี้เป็นแอปทำ skin อันนี้เป็นแอปทำ mod ล้อ แอปดาวน์โหลด แอปทำความสะอาด แอปทำ skin สิบล้อ แอปดาวน์โหลด skin ดูหนังอนิเมะเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว แต่ว่าด้านนอกกัน อย่างแอปแตกไฟล์อย่างแอปเพลงที่ผมอย่างแอปแตกไฟล์นี่นะ ก็จะมีเยอะนะอย่างแอปนี้นะ นี่นะก็จะมีแค่นี้นะก็ ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ก็ลาไปก่อนนะฮะ อืม